มีฟักมีข้าวโพดมี ทุกอย่างครับผมมีผลไม้ครับผม นี่ครับผม อาหารเยอะมากครับผม นี่นะครับ ทุกอย่างครับผม นะครับ ครับมา รับประทานนะครับผม นะครับ อย่างครับผม นะครับ ข้าวโพดนี่ ว่า เอาครับ ทั้งน้ำส้มน้ำ เปล่านะครับผม มาให้กับ ญาติๆนะครับผม นี่นะครับ อาหารกับข้าวเยอะแยะเลยครับผม ครับมา รับประทานนะครับผม นะครับ ผม มีผลไม้ครับผม ไม้มีทุก
มีน้ำหลงบ่คน มันเองไม่ได้มาคืน มีน้ำหลงบ่คน มันเองไม่ได้มาคืน
หมก อะไรเยอะแยะครับผมนะ มีทั้งมันมีทั้ง ควันฟักทองสวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้เรามาทำบุญข้าวสากครับผม ก็จะมีอาหารนะครับผม เยอะแยะเลยครับนะวางก็มีฟักมีข้าวโพดมี ทุกอย่างครับผมมีผลไม้ครับผม นี่ครับผม อาหารเยอะมากครับผม ทุกอย่างครับผม นะครับ จะมีของหวานด้วยนะผม มาให้กับ ญาติๆนะครับผม นี่นะครับ อาหารกับข้าวเยอะแยะเลยครับผม ครับมา รับประทานนะครับผม นะครับ ข้าวโพดนี่ ว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรามาทำบุญข้าวสากครับผม ก็จะมีอาหารนะครับผม เยอะแยะเลยครับนะครับวาง หมก อะไรเยอะแยะครับผมนะ มีทั้งมันมีทั้ง ควันฟักทองกินด้วยกันนะครับผม ส้มก็มีครับผม ก็มีฟักมีข้าวโพดมี ทุกอย่างครับผมมีผลไม้ครับผม นี่ครับผม อาหารเยอะมากครับผม ก็มีฟักมีข้าวโพดมี ทุกอย่างครับผมมีผลไม้ครับผม นี่ครับผม อาหารเยอะมากครับผม นี่นะครับ
แม่น้ำหลวงบ่คน มันเฮงได้มาคืนนั้น
อันนี้มาทำบุญข้าวสากครับผม นี่ครับอาหารที่เรา จัดหามาให้ ญาตินะครับผม ครับมา รับประทานนะครับผม นะครับ ผม มีผลไม้ครับผม ไม้มีทุกครับ
จากคือเมีย
นี่ครับ ครับ
จากคือเมีย
นี่ครับ ผม มีผลไม้ครับผม ไม้มีทุกข้าวโพดนี่ ว่า
มีน้ำหลุมบ่คน มันเฮงได้เมื่อคืนนั้น
จะมีของหวานด้วยนะผม
เฮงแค่ว่าเลย
ผม มีผลไม้ครับผม ไม้มีทุกอย่างครับผม นะครับ ก็มีฟักมีข้าวโพดมี ทุกอย่างครับผมมีผลไม้ครับผม นี่ครับผม อาหารเยอะมากครับผม ครับมา รับประทานครับผม นะครับ
เซเว่นนั่นอย่างง่ายแค่ว่าพอ เซเว่นนะ เล็กๆอย่างง่ายว่า
อย่างครับผม นะครับ หมก อะไรเยอะแยะครับผมนะ มีทั้งมันมีทั้ง ควันฟักทอง ครับมา รับประทานครับผม นะครับ นี่ครับ ของกินก็ เยอะมากครับผมนะครับ ไปญาติๆนะ เอาครับ มีทั้งน้ำส้มน้ำ เปล่าครับผม
มีน้ำหลุมบ่คน มันเฮงได้เมื่อคืนนั้น
หมก อะไรเยอะแยะครับผมนะ มีทั้งมันมีทั้ง ควันฟักทอง หมก อะไรเยอะแยะครับผมนะ มีทั้งมันมีทั้ง ควันฟักทอง
เซเว่นนั่นอย่างง่ายแค่ว่าพอ เซเว่นนะ เล็กๆอย่างง่ายว่า
ก็มีฟักมีข้าวโพดมี ทุกอย่างครับผมมีผลไม้ครับผม นี่ครับผม อาหารเยอะมากครับผม ก็มีฟักมีข้าวโพดมี ทุกอย่างครับผมมีผลไม้ครับผม นี่ครับผม อาหารเยอะมากครับผม ข้าวโพดมี อันนี้มาทำบุญข้าวสากครับผม นี่ครับอาหารที่เรา จัดหามาให้ ญาตินะครับผม อย่างครับผม นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรามาทำบุญข้าวสากครับผม ก็จะมีอาหารนะครับผม เยอะแยะเลยครับนะครับวาง